ลักษณะของคนราศีมังกรเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรง่ายๆ หนักแน่นมั่นคง แล้วเป็นคนที่รอบคอบนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะดูเหมือนคิดเยอะคิดนาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะเป็นคนที่ทุ่มเททำอะไรจริงจัง หลายต่อหลายคนนะกว่าจะมีความรักเนี่ยช้านานมากนะ เพราะว่าคัดสรรสเปคสูง แต่ถ้ามีแล้วนะ ขึ้นชื่อว่าบุญทุ่ม ขึ้นชื่อว่าถึงไหนถึงกัน แล้วก็รักครอบครัวมาก ดังนั้นใครอ่ะที่เป็นคนรักราศีมังกรให้รู้เลยนะเขาจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดี แล้วก็ค่อยๆถามความรู้สึกเขานะ เขาไม่ค่อยบอกความรู้สึกหรอก เป็นคนที่ก็ต้องง้างปากที่จะพูดออกมา เสียสละจะเป็นส่วนมาก ส่วนได้ตอบแทนหรือเปล่าไม่รู้ ใครที่เกิดราศีมังกรนะ อยากจะเสริมทั้งเสน่ห์ทั้งความรักนะ ก็ลองใช้นะกำไลยันต์ดอกไม้สวรรค์ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่เน้นนะในเรื่องของการมีเสน่ห์และเงินในวงเดียว